ประวัติการจัดตั้งโรงเรียน เมื่อรศ118 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรทั่วไปขึ้น ตามวัดทั้งในกรุงและหัวเมือง และเมื่อรศ124 ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2448 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จหัวเมืองภาคใต้ และขณะนั้น พระผู้อำนวยการการศึกษามณฑลนครศรีธรรมราช คือเจ้าคุณพระสิริธรรมมุนี ม่วงรัตนทโช เป็นผู้รับราชโองการ และให้เปิดโรงเรียนหลวงตามพระบรมราชโองการในเมืองพัทลุง และเมื่อวันที่ 1 เมษายน รศ124 ได้จัดตั้งโรงเรียนหลวงประจำจังหวัด โดยมีพระภิกษุจีนเป็นครูใหญ่ และให้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนอภยานุกูล เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระยาอภัยบริรักษ์จางวางเมืองพัทลุง มีนักเรียนรุ่นแรก 70 คน เมื่อเจ้าคณะมณฑลตรวจเยี่ยมดูความก้าวหน้าของโรงเรียน พระสมุเที่ยงครูใหญ่ ได้ย้ายโรงเรียนจากหน้าวัดวังไปอยู่ริมทะเลสาบลำปำแต่เนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด จึงถูกเรียกว่า โรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุง หรือโรงเรียนจังหวัด เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2469 จังหวัดมีคำสั่งให้ย้ายโรงเรียนจากลำปำไปอยู่ณเมืองใหม่ แต่ให้อาศัยศาลาวัดประดู่หอมไปก่อนจนกว่าที่ใหม่จะสร้างเสร็จ โรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุงสร้างสำเร็จขึ้นได้ด้วยความศรัทธา พลังความสามัคคีของราษฎร พ่อค้าคหบดี ข้าราชการ และเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2500 ครูใหญ่เทพบุญยประสาท เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุง เป็นโรงเรียนพัทลุง จังหวัดพัทลุง ใช้ชื่อนี้เป็นถาวรสืบมา จากประวัติศาสตร์โรงเรียนอันยาวนานถึงปัจจุบัน มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างลึกซึ้ง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงมีพระเมตตาแก่พระสงฆ์นิกรชาวพัทลุงเป็นล้นพ้น และเสด็จเมืองพัทลุง เมื่อปีพุทธศักราช 2442 ทรงเยี่ยมราษฎรทุกหย่อมหญ้าและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนหลวงแห่งแรกแก่จังหวัดพัทลุง เมื่อครั้งเสด็จภาคใต้ครั้งที่สอง ดังนั้นชาวเขียวเหลืองจึงมีความตระหนักรู้เชิดชูสถาบันเคารพเทิดทูนไว้เหนือเกล้าและมีเอกลักษณ์รักสถาบันเป็นศูนย์รวมใจ รวมพลังรู้รักสามัคคีและพร้อมใจปฏิบัติหน้าที่ด้านการศึกษาตามพระราโชบายสนองใต้เบื้องพระยุคลบาทเสมอมา โรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่เลขที่ 270 ถนนราเมศ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง มีผู้บริหารตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2448 ถึงปัจจุบันจำนวน 28 คน ปัจจุบัน นายมณีเรืองแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุง นายมงคลวุฒิพงศ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มบริหารทั่วไป นางนัชรีพิรมรักษ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายบัณฑิตศรีเงิน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานอาคารสถานที่ นโยบายและแผนงานและประกันคุณภาพ นางสาวพัชรีขวัญศรีรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสมใจพรหมรังสี ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ นายภัทรพลมากพิบาล ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนพัทลุงมีผู้บริหารจำนวน 5 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 214 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 152 คน ครูอัตราจ้าง 18 คน ครูต่างชาติ 6 คน ลูกจ้าง 32 คน และจำนวนนักเรียนจำนวน 2,972 คน จำนวนห้องเรียน 78 ห้องเรียน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายจตุรงค์สุขแก้ว เป็นประธานคณะกรรมการ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง ปรัชญาของโรงเรียน สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ วิสัยทัศน์ ภายในปี 2566 โรงเรียนพัทลุงเป็นโรงเรียนยอดนิยมชั้นนำของประเทศไทย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ศึกษาเด่น ประพฤติดี สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักสถาบัน โรงเรียนพัทลุงได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษา วันธารน้ำใจโรงเรียนพัทลุง ประจำปีการศึกษาขึ้นทุกปี เริ่มใช้ชื่อพิธีมอบทุนการศึกษา วันธารน้ำใจโรงเรียนพัทลุง ประจำปีการศึกษาตั้งแต่ปี 2540 โดยทีมงานครูแนะแนวโรงเรียนพัทลุง และในปี 2563 ได้ดำเนินการโดยกลุ่มบริหารทั่วไปจัดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อระดมทุนช่วยเหลือนักเรียนที่มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ 2. เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนพัทลุง 3. เพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐ บริษัท ห้างร้าน และสถานประกอบการที่เกี่ยวข้อง 3. แนวทางดำเนินการคัดเลือกนักเรียน เพื่อรับมอบทุนการศึกษาวันธารน้ำใจ 1. กลุ่มกิจการนักเรียน มอบหมายครูที่ปรึกษาทุกห้องเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน 100% 2. ครูแนะแนวและครูที่ปรึกษา คัดกรองนักเรียนที่ครอบครัวขาดแคลนทุนทรัพย์ 3. หัวหน้าระดับชั้นคัดกรองนักเรียนจากครูที่ปรึกษา 4. พิจารณาทุนการศึกษา ผ่านคณะกรรมการที่รับผิดชอบ 5. ประกาศผลการพิจารณาทุนการศึกษา 6. ครูที่ปรึกษาแจ้งนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษา ผลงานการดำเนินโครงการ สรุปผลยอดเงินทุนวันธารน้ำใจ รอบระยะเวลาช่วงปี 2561 ถึง 2563 ดังนี้ ปีการศึกษา 2561 431,000 บาท ปีการศึกษา 2562 571,900 บาท ปีการศึกษา 2563 700,240 บาท ปีการศึกษา 2563 ได้รับเงินจำนวน 700,240 บาท สรุปดังนี้ ประเภทเจ้าของทุน 1. ครู บุคลากรโรงเรียนพัทลุง จำนวนเงิน 124,640 บาท คิดเป็นร้อยละ 17.80 2. คณะศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุง จำนวนเงิน 104,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 14.85 3. ดอกผลทุนโรงเรียนพัทลุง จำนวนเงิน 83,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 11.85 4. รายชื่อเจ้าของทุน จำนวนเงิน 166,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 23.76 5. บริษัทห้างร้าน จำนวนเงิน 63,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 9.07 6. หน่วยงาน จำนวนเงิน 6,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 0.86 7. สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพัทลุง จำนวนเงิน 150,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 21.42 8. ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม จำนวนเงิน 2,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 0.39 นักเรียนได้รับทุนการศึกษารวมจำนวนเงิน 700,240 บาท คิดเป็นร้อยละ 100.00 จำนวนนักเรียนที่ได้รับทุนปีการศึกษา 2563 รวมจำนวน 320 คน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ กิจกรรมหน้าเสาธง ตัวแทนผู้ปกครองระดับชั้นเรียน บันทึกข้อความแจ้งครูและบุคลากรในโรงเรียน หนังสือราชการประชาสัมพันธ์ สู่หน่วยรัฐ เอกชน ห้างร้านต่างๆ รายการวิทยุเพื่อชุมชน หนูนุ้ยคุยข่าว ช่องทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์โรงเรียน Facebook ป้ายไวนิลหน้าโรงเรียนพัทลุง จอภาพ LED หน้าโรงเรียน โรงเรียนพัทลุงขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพัทลุง สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนพัทลุง สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนพัทลุง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรเกษียณอายุราชการโรงเรียนพัทลุง คณะศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงทุกรุ่น ผู้มีอุปการะคุณ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนผู้บริหาร ครู และบุคลากรโรงเรียนพัทลุง ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในครั้งนี้ โรงเรียนพัทลุงขอขอบคุณครับ
เกียรติประวัติวัฒนามาช้านาน เด่นกิจการงามศักดิ์ศรีต่างมี